วันนี้วันอย่าง
เช้า
เสาร์อืม อ่านหนังสือธรรมะเจ้าวันเสาร์ บกา หนังสือเล่มเด้ง
เมื่อเขาฟักไฟในธรรมะแล้วก็หนีไปบวชซีใครจะมาทำกับข้าวกินนั่น
ๆยังไปโตกะ
หิ้วเป็นโตไปขอข้าวแม่ซีนี่นะ
อืม
ว้า ใส่ตู้ เดี๋ยวนี้มีคนใส่บาตร
แล้วเขาก็มีลงทานลงอาหารด้วย
เมียหนีบวช เป็นชีได้กินอาหารญี่ปุ่น
หันร้านอาหาร ไอ้คุณหมูคุณหมู ทำแต่เช้านี่นึกนึกอยากให้ทำกินอย่างนี้ ต้ม ต้มอันนี้แบบต้มข่าไก่นะแต่ของเขาจะมีกุ้ง กุ้งสด ปลาหมึก
ก็ต้มยำกุ้งอะ
อืมต้มยำกุ้ง
เออก็มันยังมาว่าต้มข่าไก่อย่างไรเหรอ
กุ้งสด แต่เขาต้มกะทิ
ก็นั่นน่ะก็ต้มยำกุ้งน้ำข้น
อืม บอก อืมเหมือนต้มข่าไก่นะ
ใส่พริกเผาเขา
เออในร้านคุณอ้วน เนี่ยซอย ร้อยหกสิบสี่ในหน้าร้านนี่
อืม เคยกินเขา
คุณหมูร้านคุณหมู
เคยกินเขา เอาอ้วนก็บ่หมูเอาสรุปมาแน่แน่
บอก หมูหมู ผัวปันนี้
อืม
ไม่พออีพัดอีแพ้ว
ก็เจ้าของกินปลาหมึกบ่ได้ก็คือจะกินเอ้า
บอกอาหาร ลำลำไปลำดีมีเห็ดนางฟ้าก็อย่าง
บ่
อืมมีมะแข้งร้อยก็อย่าง
โอ๊ยจะบอกไปคุยต้มยำกุ้งคือมีมาแข่งร้อยเด้อ
เออเขาใส่มา เออพริกไทยอ่อน
เออนั่น
พริกไทยอ่อนมัน
สูตรอหย่างละประเดี๋ยวนี้ หึ กับข้าวต้มยำกุ้งสูตรอหย่างประเดี๋ยวนี้
อืมทำไรทำไรดู นึกยังนึกออกอยู่เขาใส่อย่างไร
ไอ้ทำนะมันทำได้นะมันกินได้ก่อนนี่กา
ได้ ได้ ใส่ต้นหอมผักชี
เออ กินได้ก็จะทำให้กินแมลงก่อน
ต้นหอมผักชี ข่าอ่อน ตะไคร้
อันคือตีอู้มานี่คือใส่มดอีเนาะ
อืมหอมแดง ให้มะเขือเทศ เห็ดนางฟ้า แล้วก็พริกไทยอ่อนร้อย
นี่เหรอ ไม่ครัว นี่เหรอต้มยำกุ้ง <laughs> มีพริกไทยอ่อนแน่
อืม
ซอมาเด้อ
พริกไทยอ่อน ก็เขาตักมาเท่าๆ